สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Blaze of Honor Review ช่องของเราจะพาคุณไปพบกับการรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด การวิเคราะห์แบบเจาะลึกทั้งดีไซน์ สมรรถนะเทคโนโลยีและความคุ้มค่าเพื่อช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น และในวันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับหนึ่งในรถตู้ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตลาดอย่าง Toyota Hiace รุ่นปี 2026 ที่กลับมาพร้อมการปรับโฉมใหม่ให้ทันสมัย หรูหราและตอบโจทย์การใช้งานมากยิ่งขึ้น Toyota Hiace 2026 ยังคงรักษาเอกลักษณ์ความแข็งแกร่งและความน่าเชื่อถือที่เป็นจุดเด่นของรุ่นนี้มาอย่างยาวนาน แต่ในขณะเดียวกันก็ได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูพรีเมียมและล้ำสมัยมากขึ้น ตัวรถภายนอกดูโฉบเฉี่ยวด้วยเส้นสายที่คมชัด กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกหรูหรา ไฟหน้าเลดแบบใหม่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในเวลากลางคืน และยังช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้รถดูทันสมัยมากขึ้น สีตัวถังคริสตัล black pearl ยิ่งทำให้รถดูหรูและเหมาะทั้งสำหรับการใช้งานเชิงพาณิชย์และการใช้งานส่วนตัว ในด้านขนาดตัวถัง Toyota Hiace 2026 มีพื้นที่ใช้สอยที่กว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้อย่างสบายไม่ว่าจะเป็นการใช้งานแบบครอบครัว การเดินทางระยะไกลหรือการดัดแปลงเป็นรถ VIP ภายในห้องโดยสารได้รับการปรับปรุงอย่างชัดเจน วัสดุที่ใช้ดูพรีเมียมมากขึ้นเบาะนั่งนุ่มสบายออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ช่วยลดความเมื่อยล้าในการเดินทางไกล พื้นที่วางขาและพื้นที่ศีรษะกว้างขวางทำให้ผู้โดยสารรู้สึกผ่อนคลายตลอดการเดินทาง ในส่วนของเบาะหลัง Toyota Hiace 2026 ให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายอย่างมาก โดยเฉพาะในรุ่นที่เน้นความหรูหรา เบาะสามารถปรับเอนได้มีที่วางแขนช่องเก็บของและช่องเสียบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ระบบปรับอากาศด้านหลังทำงานได้อย่างทั่วถึง ช่วยให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งรู้สึกสบายไม่ว่าจะนั่งแถวไหน นอกจากนี้ยังมีไฟ Ambient Lighting ที่ช่วยสร้างบรรยากาศภายในให้ดูอบอุ่นและหรูหรายิ่งขึ้น ด้านเทคโนโลยี Toyota Hiace 2026 มาพร้อมระบบ Infotainment หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงช่วยเพิ่มอรรถรสในการเดินทาง หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบดิจิทัลช่วยให้ผู้ขับสามารถตรวจสอบข้อมูลสำคัญได้อย่างชัดเจนและง่ายดาย ในเรื่องของสมรรถนะ Toyota Hiace 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ที่ได้รับการปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ให้กำลังที่เพียงพอสำหรับการบรรทุกผู้โดยสารหรือสัมภาระจำนวนมาก ในขณะเดียวกันก็ยังคงความประหยัดน้ำมันและความทนทานตามมาตรฐานของโตโยต้าระบบช่วงล่างถูกปรับจูนให้รองรับน้ำหนักได้ดี และช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลมากขึ้น แม้บนถนนขรุขระหรือการเดินทางไกล ด้านความปลอดภัย Toyota Hiace 2026 ก็ไม่ทำให้ผิดหวังมีการติดตั้งระบบความปลอดภัยสมัยใหม่ เช่นระบบเบรก ABS ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งรวมถึงระบบช่วยเตือนและช่วยป้องกันอุบัติเหตุที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร โดยรวมแล้ว Toyota Hiace ปี 2026 เป็นรถตู้ที่ตอบโจทย์การใช้งานได้หลากหลาย ตั้งแต่การ